เอ๊ะมันเป็นพวกยักษ์มันพองข้าไปช่วยเหลือคนดีฝ่า
ช่วยด้วย
มีปัญหาอะไรเลยคะ
ไอ้ยักษ์มันไล่เรามาไอ้ยักษ์มันต้องการจะจับเรา
ท่านมาทางนี้ด้วยก่อนนะคะ
โอ้ยครับ หยุดก่อน
เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นอย่าขยับขยับเดือดร้อนแน่
ว่าเป็นใครนี่แก
เดี๋ยวกูจะบอกให้มึงรู้ กามาต่างๆกว้างหน้ามาแล้วไอ้ มาต่างๆกว้างหน้ามาแล้วไอ้ กูจึงได้มีความรองตามา เพราะอะไรจึงไล่ผู้นี้มา กรุณาเล่าให้กูได้ฟัง เอ๊ะทำไมที่ไล่ก็มาเนี่ย
เราต้องการมันไม่เรื่องอะไรของมึงหรอกอีแก มันเรื่องของกู เออกรุณาช่วยเหลือด้วยเถอะยาย
ช่วยเหลือคุณแน่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ฉันช่วยเหลือคุณแน่
แค่นี้เลย ไม่เคยเชื่อทุกคนเห็นตัวตั้งแล้วไม่เคยเชื่อเนี่ยเลย เชื่อกันเลย สัตว์เต็มที่ น่าดูฮะ
เคยไม่ทราบเคยไม่ทราบ
อ๋อ
เคยมาจากทางว่างหน้าเคยมามีปัญหากับพวกเราอย่างนี้ผมกูรั่วใจอยู่แต่
ก็เลยละ ได้บางไรรั่วรั่วก็มารั่วก็ว่ารั่ว
รั่วกันหน้าก๋วยเตี๋ยวเลย
รั่วไปนะ ได้ปี ไอ้ไรกับเอ่ออะไรไร
ไม่รู้จักเลยค่ะนี่คือยักษ์ค่ะ
โอ้ยักษ์ <laughs> นึกว่านั่งต้ม เล่หรือมันนั่งต้มหรือเลยหน้าเมื่อไรตาย <laughs> เลยนั่งในคืนนี้ อะไรของมึงอ่ะ <laughs> อีกปากแรกของกวนดำไหมแต่กวนดำมัน ต้องแต่ไม่พร้อมแล้ว อีแกมันเรื่องอะไรของมึงที่ดักทางขวางหน้ากูต้องการที่จะจับผู้ชายคนนั้น เออแล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าผู้ชายคนนั้นคือใครเขาคือกษัตริย์แสงสุทินแห่งเมืองแก่นนครกูต้องการจับตัวเขา
เรื่องอะไรที่จะต้องจับตัวกันล่ะ
เรื่องอะไรก็ไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอีแกแต่หากมึงไม่หลีกทางกูฆ่ามึง
ได้แต่นั้นเชิญเลยฮะมึงแน่จริงเชิญเลย
ไม่ต้องกับไอ้ผมเองดีวะ นั่นเรื่องแกคนนั้น ก็ตู้ไปตั้งกดมันกลองยานัดอยู่ก็เดี๋ยวใช้ คุณนั้นจำตัวบายบายไปก่อนเนี่ยกับผมจองไว้แล้ว ไปบอกแล้วกูควันไอ้เป็ดนี่ไอ้ว่างกาแต่ตรงไหนอะ เหยียดน้ำจริงน้ำตากับจริงกูก็หลับตาจังไว้แล้ววันแล้วไม่ได้บันเคยเสีย กูบันไอ้กาเตรียมก่อนนั้นเนี่ย เราไม่ใช่คนธรรมดานะทุกอย่างตื้อว่าบันยังไงนี่โลกน้องยักษ์ตัวนี้ แต่ถ้าสู้ไม่ใช่ยักษ์มาพลื้อไหม ก็สำคัญเราจะต้องรับใช้ยักษ์เราตื้อว่าถ้ายักษ์นี้จะเดินขึ้นมาได้ถ้ามันนี้จะเม็ดได้หยุดเมืองแค่นครจะเม็ดเรื่องเราจะต้องเป็นคนโด่งคนดังน้อยๆไม่เลยเราต้องได้ตำแหน่งเราต้องได้เป็นรัฐมนตรีแต่ปัจนี้จะว่ากับรัฐมนตรีผู้ช่วยอาเซียนเองก็เดียว รัฐมนตรีปูน กูควันไอ้กองลุยอยู่แต่ใจ
หลีกทางกูไปก่อนนี่แกเออกรุณาช่วยเรื่อยเออช่วยเราด้วยนะยายแก
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะฉันช่วยคุณแน่ ที่ต่างๆกว้างหน้ามาแล้วไว้ ไอ้มาไรพี่รอนก่อนนะ ถ้ามาลีกมาไม่ลีกมึงต้องตายไว้จีว่า เลยผู้อยากจะราไหลกว่า ข้ามาบรรลุมาละ
มึงแน่นะนี่แก
มึงถ้าหากมึงไม่ไม่เชื่อก็ลองดู
เออดี
ว่างว่างไหนวะ ไหนวะ
ลูกพี่
ลูกพี่พยายามย้ายไปคนแค่เสียชื่อ ผมก็จับมือกับไอ้เนี่ยย้ำจับใจฮะจะที่แบบจับใจเยอะหน่อยเล่นเล่น ใจเราเลย
เอาไว้ตายบอกเราเออยายกูปักไปช่วยเอ้ยกูไม่อ่านเลย
โอ้ย
แคบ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 
ค่ะ
เฮ้ยตรงอันเล่ตรงอันเล่ โอ้ย จ้าจ้าจ้า ว่าป้ามันไม่นอนเลยแล้วกูแต่ตั้งไว้ตัวเด็กจอย ว่าในเรื่องเลยก็แต่ซ้ำเอง โอ้ย แม่แม่ แม่
แต่กลมดักตาและกาด่างกว่า เสียแล้วตาแม่มันถึงตาย ฆ่าอย่างไรตอนนี้ถือว่าไม่มีปัญหา ฉันฆ่ามันตายเลยนะคะ
เออขอบคุณมากยาย นะฮะ ยายกรุณามาช่วยเหลือไว้ถ้าหากไม่มียายแล้วก็ เราคงจะไม่ปลอดภัยแน่มันก็จะต้องจับเราไปฆ่าที่ไหนก็ไม่รู้อะ
ขอโทษนะคะคุณคือใครเนี่ย
เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง
ยอดทองมาพายักษ์ไปทิ้งก่อนนะคะ
เนี่ยพล้ำละแต่ใจบอกไอ้นี่ขึ้นพล้ำแต่ตาพี่อะ งูเอาไปกันอะไรล่ะกูว่าหน้าตังกูละเลยใจไม่รู้ จี้เดี๋ยวแล้วว่าเหลือมัดใจแล้ว
เรา เรานั่นกันใจแล้วเราก็ไม่ใช่คนนอกกลับกลับกลับ ท่านนายาไม่จากระทูบกันนั่น นะนะนะ แต่ คุณป้ามาให้ผมสิ ไอ้ใจคุณอะไรล่ะป้ามาจ้ะ
กลับกลับกลับอย่าเล่นเลยนะเออ ได้หมดละ
กวนตั้งไว้แล้วอะไร แบงค์หยัดแม่ไม่ใจโจ้จักยาบจากกูรูปกูไม่ใจรุ่นนั่น กูตั้งกูไปกูกวนเครือกไปให้เหลือไปอะ
เขาพาศพยักษ์ไปทิ้งก่อนจะบอกเหรอ
โอ้กว้างอะไรเดี๋ยวบอก ปักลาบกูป้าไปจุ่มไปดิ ในมูลนิธิดีว่า พี่ยักษ์พี่ใหญ่ก็ป้าจุ่มเองเลย กว้างการกุดกูไม่แล้วกันกุดลูกมันกูไม่เอาแล้ว การจำกู
ขอโทษนะคะคุณเป็นใครเนี่ย
เราชื่อว่านายแสง
อ๋อชื่อนายแสงเหรอ
ใช่ และยายแก่เป็นใครเนี่ย
ฉันชื่อว่าอะไรจ๊ะ
อ๋อเรไร
ค่ะ ต้นยอดทองเลยก็บอกหลาด้วย
ไปไหนหรือเรไร
คือผู้ชายผู้ชายที่ เป็น เป็นลูกบุญธรรมของตาจันนั่นแหละ
เออ สืบลูกบุญธรรมของตาจัน
ใช่
เออ ที่ชื่อบุญนำใช่ไหม
คงจะใช่นั่นแหละ
ทำไมที่จะต้องสืบเหรอ
ข้อปัญหามันมีอยู่มากจ้ะ วันหนึ่งฉันเดินเดินลงพงผาพอดีไปพบแม่ชีคนหนึ่ง ชื่อว่าชีอุสา ชีอุสาผู้นั้นบอกว่า แกนั้นมีลูกคนหนึ่งและก็พามาฝากไว้กับตาจันที่กระท่อมน้อยหลังนั้น
แม่ชีอุสาบอกว่าเขามีลูกแล้วก็ฝากไว้ที่ตาจันที่กระท่อมหลังหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ จึงลาจากแม่ชีอุสาผู้นั้น เพื่อมาบอกลูกของเขา ว่าแม่ก็บวชอยู่ที่ภูเขาลูกเดิน แต่เมื่อมาถึงที่บ้านของตาจันผู้นั้นตาจันก็ตายไปแล้ว
ตาจันคนนั้นตายไปแล้ว
ค่ะรู้จักกันด้วยหรือ
รู้จักทำไมที่ไม่รู้จักยายแก่
ฉันไม่ใช่ยายแก่นะคะฉันเป็นเด็กอายุแค่สิบเก้าปีเท่านั้น
เนี่ยแกบอกไม่เชื่อไหม อย่าไปบอกว่าสิบเก้าปีจะบอกว่าเก้าสิบเอ็ดก็เชื่อ
เออแล้วก็เรไรนี่มาจากไหนเนี่ย
ฉันเด็กวัดค่ะ
แกเป็นเด็กวัดครับ
แล้วลูกใครหรือเด็กวัดคนนี้
ไม่ใจโลกไกลนี่ครับ เป็นเด็กอุปจกิกาอุปติกาเกิด
อะไรกับเด็กเพิ่งกาเกิดกับ
เด็กเพิ่งกาเกิด ว่าอุปติกาเกิด เกิดในดอกปทุมมาหรือดอกบัว อยู่ที่แกกับแกหมายเรียงว่าจนกระทั่งว่าโตเป็นเจ้าแต่แกใช้วันในกราบคนแก่
อ๋อนั่นเหรอ แล้วแม่ชีอุสาผู้นั้นเล่าอะไรให้ ให้เรไรฟังบ้าง
แกบอกว่า เออแม่ชีอุสานั้นมีท้องกับกษัตริย์องค์หนึ่งที่เมืองแก่นนครเนอะ เมื่อแม่แม่ชีอุสาท้องแล้วก็จะต้องหนีจากเมือง มาขวากตัวอยู่ที่บ้านของนายจันเมื่อท้องครบตามกำหนดแล้วก็คลอด คลอดแล้วก็ทิ้งไว้ให้ตาจันคนนั้นเลี้ยง แต่ฉันมาที่บ้านตาจันไม่ต้องการที่จะมาบอกตาจันหรือจะมาบอกลูกของแก
เรไร
ทำไมเลยคะ
เราก็เช่นกันเราก็ติดตาม ลูกบุญธรรมของตาจันผู้นั้นที่เขาชื่อบุญนำนั่นแหละ แต่ถ้าหากเรไรรู้ไม่รู้จักชื่อเราก็จะบอกเขาชื่อว่าบุญนำ
เขาชื่อบุญนำนะคะ
ชื่อบุญนำ มีเพื่อนชื่อว่านายหนูนุ้ยตลอดถึงนายเท่ง แล้วก็นายโถด้วย สำหรับบุญนำนี่เขาหนีจาก ราชอุทยานหลวงแห่งเมืองแก่นนครมาหลายวันแล้ว วันก่อนนี้เราได้ไปพบที่บ้านของนายจันทร์ผู้นั้น แล้วก็พาไปเลี้ยงไว้ยังเมืองแก่นนคร แต่พอดีก็มีปัญหากับยักษ์คนนี้ อะไรได้ฆ่าเขาเนี่ย ก็ไปกันแกล้งทำจนกระทั่งว่าบุญนำก็ไม่กล้าอยู่ก็หนี เราจึงติดตามเขามา และเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าบุญนำนี้เป็นลูกบุญธรรมของลุงจันทร์ แต่เมื่อเรารู้เราก็พอที่จะได้ เข้าใจในเรื่องนี้ สำหรับบุญนำผู้นี้เราจะขอบอกให้เรไรตลอดถึงนายยอดทองและนายบองบองหลารู้ด้วยว่า เขาคือลูกของเรา
ฮะ แสดงว่าท่านนี่คือกษัตริย์แสงดุทิน
ใช่
อ๋อ เดินจนมันจะเดินใจเชื่ออยู่มันเชื่อนั่งต้มเนี่ย
ก็เราจำเป็นอยู่เองที่จะต้องปลอมตัวเพื่ออย่าให้ใครรู้ว่าเรานี่เป็นใครเอา
ถ้านั้นถ้าหากพระองค์นี้เป็นกษัตริย์แสงดุทินแล้วก็ขอให้พระองค์เสด็จกลับไปสู่เมืองเถอะนะพี่คะ หม่อมฉันได้อุตส่าห์พยายามติดตามบุญนำให้พระราชพากลับไปเมืองให้จนได้
อ๋อนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าหากว่า ใครตามบุญนำกลับไปสู่เมืองจนได้นั้น เรานี่จะขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า หากเรไรตามตัวบุญนำกลับไปเมืองได้เราจะให้เรไรนี่เข้าพิธีอภิเษก กับบุญนำเขาแล้วก็เป็นราชโอรสของเรา
ไม่ต้องนะคะฉันไม่ปรารถนารางวัลเหล่านั้นหรอก
เอวเพื่อแกก็แกจังเสียแล้ว แต่นี่แกอย่างนี้อะไรนะก็จริงอะไร
ขอให้พระองค์จงกลับไปเถอะนะคะต่อจากนี้เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันหม่อมฉันจะตามบุญนำคนนั้นให้พบและพากลับไปเมืองให้ฉันได้ ฉันจะภาษาว่างานนี้ฉันทำให้สำเร็จ
ถ้านั้นก็ดีแล้ว นะฮะ ถ้าเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะต้องกลับไปเมืองเอ่อแก่นนคร คิดว่า เรไรจะต้องทำได้
ฉันทำได้ค่ะ
กลับไปจะกลับมันจะไม่รู้ว่าเออตอนนั้นเราไปก่อนนะ ถ้าหากว่าตามบุญนำกลับไปเมืองได้เราจะต้องมีรางวัลอย่างล้ำค่าแน่นอนที่สุด
ได้ยินไหมบองหลา
ได้ยินจัดเจนเลย
ได้ยินแก้วเลย เอฟ เอ็ม เลย
แต่ผมว่าถ้าแบบนั้นอย่าตามว่า
ทำไมเลยคะ
ตามก็ให้เอากับโลเก้าเลยนู่นแล้ว เอากับมึงตามพวกทันทีเลย
ไม่หรอกค่ะเราไม่ปรารถนารางวัลนั้นหรอก
ไม่ปรารถนารางวัลกับเต่ากับปรารถนาเขาจะเมืองดู พอน้องพอน้องเรื่อยได้ บุญนำปลามาถึงเมืองก็จะต้องให้ข้าวไปเที่ยวไปเทก
แต่ถ้าหากว่าเป็นความประสงค์ของกษัตริย์เราก็จำเป็นอยู่แล้ว
ทำไทยนัดกันนั่นแหละกูแล นัดกันนั่นแหละ แกนี่เป็นหรือไม่เป็นนั่นเหรอเป็น เราเป้าจังเตี้ยแล้วมันนึกไหมนะ ตามแต่กูไม่ไปแต่ว่า
คุณจะไปหรือไม่ไปไม่ว่าแต่ฉันไปก่อนแล้วมาแต่นะบอกลาตามบุญนำก็ไปเดี๋ยวนี้มาเถอะค่ะ
ไปกับ กูไม่ปล่อย เขาตามพวกเราไปกันบริวัติที่คุณ ไม่ปล่อย ไป เคยมาแก้นักคนหนึ่ง ไปไป เอาไม่เคยมาแก้เรามั้งเออ
กูคือการยืนเรือพี่อยากก็ปกติโอ้
อยาก
ข้าน้องพยายามตามหาพี่ต่อหน้าจนรู้ บุญนำพี่อยู่สู้ที่ใด แปดปีตาน้องปอบจะพาลับไปนิเวศ บุญนำมา พาไปแก้เว้นแควนดันวังใหญ่ ตั้งหน้าติดตามยังไม่พบใคร จะเติมใจ ให้เจ้าว่างโดมาจานิทาน อย่าเด้อมาจานิทาน